ช่วงเวลานี้ที่ต่างประเทศกำลังมีดราม่าเกี่ยวกับ MrBeast นะครับ ซึ่งทุกคนคงจะรู้จักเขาเป็นอย่างดี เดี๋ยวนะ เปล่าๆผมไม่ได้หมายถึงคนนี้ คนนี้ก็ไม่ใช่อ่ะ <laughs> คนนี้แหละ เมื่อได้มีอดีตพนักงานที่มีชื่อว่าดอสันทำคลิปแฉความยาวเกือบหนึ่งชั่วโมง ลงช่อง DogPack สี่ศูนย์สี่ บน YouTube เนื้อหาภายในคลิปพุ่งเป้าโจมตีไปที่ตัวของ MrBeast ว่าเป็นคนหลอกลวง ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในคลิปวิดีโอของเขาล้วนเป็นการจัดฉาก นอกจากนี้ตัวของ MrBeast ยังหลอกขายของให้เหล่าแฟนคลับ ไม่ว่าจะเป็นการขายเสื้อที่มีลายเซ็นปลอม หรือการขายช็อกโกแลตที่อ้างว่าจะสุ่มแจกรางวัล เพื่อดึงให้เหล่าแฟนคลับที่ยังเป็นเยาวชนแห่มาซื้อ ซึ่งนั่นเองอาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายเกี่ยวกับการพนันของประเทศสหรัฐอเมริกา ยังไม่รวมถึงดราม่าก่อนหน้านี้นะครับ อย่างกรณีของคริสไทสัน อดีตพนักงาน และก็เพื่อนสนิทของ MrBeast ที่ส่งข้อความอนาจารไปหาเด็กอายุเพียงแค่ สิบสี่ ปีเท่านั้น โดยที่ตัวของ MrBeast มีส่วนรู้เห็นในเหตุการณ์นี้ด้วย ปัจจุบันคลิปวิดีโอนี้มีคนดูปาเข้าไปทะลุ สิบ ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยครับ เหตุการณ์ทั้งหมดจะเป็นยังไงนั้นไปฟังกันได้เลยครับ วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ช่อง DogPack สี่ศูนย์สี่ อดีตพนักงานของ MrBeast อัปโหลดคลิปวิดีโอความยาวเกือบหนึ่งชั่วโมงลงบน YouTube กล่าวหาว่า MrBeast เป็นพวกหลอกลวง ทำการจัดฉากไม่ว่าจะเป็นการใช้เอฟเฟกต์ ซี จี ไอ ในคลิปวิดีโอของเขา เหตุการณ์ต่างๆ ก็เป็นสคริปต์ที่มีการเขียนบทเอาไว้แล้ว แม้แต่ผู้เข้าแข่งขันที่มาร่วมรายการนะครับ ก็เป็นนักแสดงที่ถูกจ้างมา หรือหนักไปมากกว่านั้น ก็เป็นทั้งเพื่อน พนักงาน หรือคนในครอบครัวของ MrBeast แม้ตัวของ MrBeast เองนะครับ จะเคยออกมาพูดว่าวิดีโอเหล่านี้ที่เขาได้สร้างขึ้นมาเนี่ย มันก็เป็นเพียงเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การที่มันจะมีสคริปต์หรือการจัดฉากก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของการทำงาน บางคนอาจจะเห็นด้วยกับ MrBeast ในข้อนี้นะครับ เพราะการได้เข้ามาดูคลิปก็เพื่อเสพความบันเทิง ไม่ได้คิดอะไรมาก จะมีการจัดฉากหรือไม่จัดฉาก ถ้ามันสร้างความบันเทิงให้แก่คนดูได้ ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร รายการทีวีต่างๆในบ้านเรานะครับ ก็เคยมีกรณีที่จัดฉากแล้วถูกจับได้ จนเกิดขึ้นเป็นดราม่าอยู่หลายครั้งเลยทีเดียว ช่อง DogPack สี่ศูนย์สี่ ยังพูดถึงการหลอกลวงที่ MrBeast จะพุ่งเป้าไปยังกลุ่มผู้ชมที่ยังเป็นเด็ก โดยอาศัยการสร้างความไว้วางใจ และจิตใจที่อ่อนแอของเด็กเพื่อหาผลกำไร และเมื่อมีการแจกรางวัลนะครับ สุดท้ายรางวัลเหล่านั้นก็จะถูกแจกไปให้คนที่มีชื่อเสียง และก็เส้นสายเท่านั้น ยกตัวอย่างในกรณีของ Golden Ticket หรือตั๋วทองคำเพื่อเข้าชมโรงงานช็อกโกแลตในปี สองพัน ยี่สิบสอง ยูทูบเบอร์ช่อง Diola Walks ทำคลิปวิดีโอแกะช็อกโกแลตยี่ห้อ Feastables ของ MrBeast ก่อนจะพบว่าพวกเขานะครับเป็นผู้โชคดีที่เจอกับ Golden Ticket และได้สิทธิ์เข้าร่วมชมโรงงานช็อกโกแลต มันช่างเป็นเหตุบังเอิญมากๆว่าไหมครับ ที่ยูทูบเบอร์ชื่อดังที่มีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดแสน คนในขณะนั้น เป็นคนได้รับรางวัลนี้ไป และมันบังเอิญไปมากยิ่งกว่าที่ยูทูบเบอร์คนนี้นะครับได้กลายเป็นผู้ชนะรางวัลใหญ่ที่ได้รับเงินมากกว่า ห้าแสน เหรียญสหรัฐ หรือก็ประมาณ สิบเจ็ด ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งทางช่อง DogPack สี่ศูนย์สี่ ก็ได้บอกว่านี่แหละครับ มันคือการจัดฉากของ MrBeast แล้วก็ทีมงาน บางคนอาจจะมีความคิดเห็นแย้งว่า ต่อให้นี่เป็นการจัดฉากมันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อใครนี่ ทุกคนอย่าลืมนะครับว่าการที่จะได้รับ Golden Ticket มาไว้ในครอบครอง คุณจะต้องซื้อช็อกโกแลตของ MrBeast เพื่อลุ้นหาตั๋วทองคำให้เจอ บางคนเองอาจจะใช้เงินจำนวนมาก เพื่อที่จะได้ตั๋วใบนั้นมาครอบครอง กลับกันบางคนอาจจะได้ตั๋วโดยที่ไม่ต้องพยายามอะไรมาก เพียงแค่เพราะว่าตัวเขาเองมีชื่อเสียงและก็ฐานแฟนคลับ แถมยังได้คอนเทนต์และผู้ติดตามเพิ่มมากยิ่งขึ้น ทางช่อง DogPack สี่ศูนย์สี่ ยังกล่าวโจมตีช็อกโกแลตของ MrBeast ว่าเป็นอาหารที่ทำลายสุขภาพ แม้ภาพลักษณ์ของ MrBeast เองจะดูเป็นคนดี คอยห่วงใย ช่วยเหลือคนพิการก็ตาม อย่างที่เห็นในคอนเทนต์ที่ผ่านมา แต่ช็อกโกแลตนี้ครับ กลับทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม มันคือช็อกโกแลตที่ประกอบไปด้วยส่วนผสมหลักนั่นก็คือน้ำตาล ถึงแม้จะมีรสดาร์กช็อกโกแลตนะครับ แต่เมื่อ MrBeast เอาช็อกโกแลตของเขาไปให้คีสลี TikToker ชื่อดัง ที่เป็นนักวิจารณ์อาหารได้ลองลิ้มรสช็อกโกแลตของเขา ผลปรากฏว่าคีสลีนะครับได้ให้คะแนนช็อกโกแลตของ MrBeast อยู่ที่ เจ็ดเต็มสิบ เพราะมันมีรสชาติหวานมากเกินไป ซึ่งก็ทำให้ MrBeast นะครับดูอารมณ์เสียมากแล้วก็โยนช็อกโกแลตนั้นทิ้งไป ขณะกำลังอัดคลิปวิดีโอเลยทีเดียว ช่อง DogPack สี่ศูนย์สี่ นะครับอ้างว่าการที่ช็อกโกแลตของ MrBeast มีรสชาติหวานเกินไป มันเป็นการกระตุ้นให้เหล่าผู้บริโภค บริโภคน้ำตาลเกินปริมาณที่กำหนดครับ โดยเฉพาะในเด็ก โดยช็อกโกแลตของ MrBeast มีแคลอรี่มากถึง สามร้อยยี่สิบ แคลอรี่ต่อหนึ่งแท่งเลยทีเดียว ถ้าคุณต้องการที่จะอยากได้ตั๋วทองคำคุณต้องซื้อมันกี่แท่ง แม้ว่าคุณจะไม่ได้กินมันทั้งหมดนะครับ แต่จำนวนที่กินเข้าไปก็อาจจะทำลายสุขภาพได้ งานวิจัยใหม่ๆในสหรัฐอเมริกาพบว่าอัตราโรคอ้วนในเด็กกำลังแย่ลง ตัวการอันดับหนึ่งที่ทำให้เสียชีวิตในอเมริกาก็คือโรคอ้วนนะครับจำนวนผู้เสียชีวิตของคนที่มีน้ำหนักเกินหรือโรคอ้วนสูงกว่าการดื่มแอลกอฮอล์และการสูบบุหรี่รวมกันเสียอีก ซึ่งกลุ่มลูกค้าที่ส่วนใหญ่นั้นเป็นเด็กมันคงไม่ดีต่อสุขภาพของพวกเขาอย่างแน่นอน ยังไม่รวมการตลาดที่เป็นปัญหานะครับ อย่างการใช้รางวัลต่างๆ มาเป็นเหยื่อล่อ เช่นการแจกเงิน อ้าว แล้วการแจกเงินรางวัลเนี่ยมันผิดตรงไหน ทางช่อง DogPack สี่ศูนย์สี่ กล่าวไว้ว่า การแจกรางวัลของ MrBeast อาจจะเข้าข่ายการละเมิดกฎหมายการพนัน สำนักคณะกรรมการการค้าแห่งสหรัฐอเมริกาหรือ เอฟ ที ซี กำหนดองค์ประกอบเอาไว้ สาม อย่าง หนึ่ง รางวัล สอง การสุ่ม สาม การจ่ายเงินเพื่อให้ได้มา โดยเมื่อรวมองค์ประกอบทั้ง สาม อย่างเข้าด้วยกัน การแจกรางวัลของ MrBeast จะผิดกฎหมายทันที และสหรัฐอเมริกาถึงแม้จะเป็นประเทศที่การพนันถูกกฎหมาย แต่มันก็ถูกกำหนดเอาไว้ว่าผู้ที่จะเล่นการพนันต้องมีอายุมากกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไป ปี สองพันยี่สิบ นะครับ MrBeast ได้ทำการไลฟ์สดขายเสื้อรุ่น limited ฉลอง สี่สิบ ล้าน Subscribe โดยคนที่ซื้อเสื้อในราคา สี่สิบสอง ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท จะได้รับสิทธิ์ลุ้นรับรางวัล ไม่ว่าจะเป็นเงินสดจำนวน หนึ่งพัน เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สามหมื่นหกพัน บาท iPhone เครื่องใหม่แกะกล่อง หรือจะเป็นของรางวัลอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็น PlayStation ไฟว์ และ Xbox ก็ยังมีครับ การไลฟ์สดครั้งนั้น MrBeast สามารถขายเสื้อไปได้มากถึง หกหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ด ตัว คิดเป็นเงินนะครับมูลค่ามากกว่า สองจุดแปด ล้านเหรียญสหรัฐ โดยตีเป็นเงินไทยก็ หนึ่งร้อย กับอีก หนึ่ง ล้านนิดๆเองครับ โมเดลธุรกิจของ MrBeast ดูคุ้นๆไหมครับ ที่บ้านเราเองที่ผ่านมาก็มีอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังหลายคนที่ใช้โมเดลในการทำธุรกิจนี้ อย่างการสุ่มแจกของครับ ไม่ว่าจะเป็นการสุ่มแจกทองคำโดยใส่ทองเข้าไปในผลิตภัณฑ์ ให้คนที่มาซื้อเนี่ยลุ้นรับทองไปในราคาไม่กี่บาท จนภายหลังเนี่ยมันเกิดดราม่าใหญ่โตว่าทองหายบ้างละ น้ำหนักทองไม่ตรงปกบ้างละ หรือบางเคสหนักไปจนถึงมีการหลอกลวง เอาทองนะครับที่ราคาต่ำกว่าตลาดมาขาย แล้วก็เอาเงินไปหมุนใช้จนไม่สามารถส่งของให้ลูกค้าได้ สุดท้ายนะครับมันก็เกิดการฟ้องร้องกันอย่างที่เราเห็นในข่าว หลังการไลฟ์สดขายเสื้อของ MrBeast รุ่น limited ฉลอง สี่สิบ ล้าน Subscribe สี่เดือนถัดมาเขาก็ได้กลับมาไลฟ์สดขายเสื้ออีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้นะครับ MrBeast เล่นใหญ่กว่าเดิม และเพิ่มเงินรางวัลมากยิ่งขึ้น รวมแล้วมูลค่าอยู่ที่ หนึ่ง ล้านเหรียญหรือประมาณ สามสิบหก ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีการแจกรถเทสลาให้แก่ผู้ที่ซื้อเสื้อในไลฟ์สดครั้งนั้นด้วยครับ แค่เห็นจำนวนของรางวัลมากขนาดนี้ เป็นใครจะไม่ลองเสี่ยงดูใช่ไหมล่ะครับ กับเสื้อราคาเพียงแค่พันกว่าบาท ถ้าโชคดีอาจจะได้เงินหรือรถเทสลามูลค่าหลักล้านเลยทีเดียว เพียงแค่นี้นะครับ มันก็ทำให้คนจำนวนมากถล่มเข้าไปซื้อเสื้อของ MrBeast เพื่อหวังจะได้รับรางวัลเป็นเงินสด หรือรถเทสลากลับบ้าน แต่กลับกันมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่หวัง เมื่อมีคนจำนวนมากที่ซื้อเสื้อออกไปนะครับ ได้ออกมาแฉ MrBeast ว่าพวกเขาเองไม่ได้รับรางวัลอย่างที่ MrBeast โฆษณาเอาไว้ นอกจากนี้เสื้อที่เขาขายยังถูกโฆษณาเอาไว้ว่าเป็นรุ่น limited โดยจะมีลายเซ็นของ MrBeast และทีมงานอยู่บนเสื้อ แต่ขณะที่กำลังไลฟ์สดอยู่นั่นเองไทเลอร์หนึ่งในทีมงานของ MrBeast ได้เซ็นลายเซ็นตัวย่อ เอ็ม บี ที่เป็นลายเซ็นของ MrBeast ก่อนที่เขาจะเซ็นลายเซ็นคำว่า ที ซี ที่เป็นลายเซ็นของตัวเขาเองลงบนเสื้อในภายหลัง และก็ดูเหมือนว่าตัวเขาเองกำลังจะรู้ว่าเขากำลังทำผิดพลาดอะไรลงไปต่อหน้าผู้ชมที่กำลังดูไลฟ์สด ก่อนจะรีบปัดเสื้อตัวนั้นออกจากหน้ากล้อง บางคนอาจจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่แปลกนะครับ ถ้าจะให้คนอื่นเซ็นเสื้อแทน เพราะ MrBeast คงจะไม่ไหวที่จะต้องมานั่งเซ็นเสื้อเป็นหมื่นตัว แต่อย่าลืมว่าเสื้อรุ่นนี้ถูกโฆษณาเอาไว้ว่าเป็นเสื้อที่จะมีลายเซ็นของ MrBeast และทีมงานอยู่บนนั้น โดยแต่ละคนก็จะมีลายเซ็นของตัวเอง ดังนั้นการให้คนอื่นเซ็นลายเซ็นให้ มันออกจะไม่ตรงกับที่โฆษณาเอาไว้ก่อนหน้านี้ครับ และคนที่ซื้อก็คงคาดหวังเอาไว้ว่าตัวของ MrBeast จะเป็นคนเซ็นลายเซ็นนั้นด้วยตัวเอง สุดท้ายไลฟ์สดดังกล่าวนะครับก็ถูกลบออกจากช่องของ MrBeast แต่โชคดีก็ได้มีคนที่ดาวน์โหลดเอาไว้ และอัปโหลดมันขึ้นมาบน YouTube อีกครั้งในภายหลัง หลังการถูกแชร์ครั้งใหญ่นะครับทางด้านของ MrBeast ก็ไม่ได้อยู่เฉยไปซะทีเดียว โดยชักกี้ทีมงานของ MrBeast ก็ได้ออกมาตอบโต้ถึงเรื่องราวดังกล่าว ว่าข้อมูลส่วนใหญ่ที่ทางช่อง DogPack สี่ศูนย์สี่ แชร์ออกมา ไม่เป็นความจริงครับ ตัวของดอสันเจ้าของช่องเนี่ยเพิ่งไปทำงานกับ MrBeast ได้ไม่กี่เดือน โดยเขาเริ่มทำงานวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองห้าหกเจ็ด และออกจากงานไปในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระยะเวลารวมนะครับ ยี่สิบหก วันเท่านั้น นอกจากนี้ยังชี้แจงการใช้ ซี จี ไอ ว่ามันเป็นเรื่องปกติ ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องปิดบัง การที่บอกว่าทุกอย่างเป็นสคริปต์ก็ไม่เป็นความจริงเหล่าชาวเน็ตที่เห็นการตอบโต้กลับอย่างนี้นะครับ ก็ได้เข้าไปคอมเมนต์อย่างดุเดือด มีทั้งคนเชื่อและก็ไม่เชื่อ แต่ส่วนใหญ่จะไปในทิศทางเดียวกันว่าไม่เชื่อคำชี้แจงเสียมากกว่า ทางด้านตัวของ MrBeast ก็ได้เดินหน้าปล่อยคลิปวิดีโอใหม่ แต่ก็โดนถล่มยับนะครับ โดยมีคนเข้าไปคอมเมนต์ แล้วก็ดิสไลค์วิดีโอใหม่จำนวนมหาศาล แต่ด้วยอะไรก็ไม่ทราบ คอมเมนต์ในแง่ลบ และจำนวนดิสไลค์ใน YouTube นั้นกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอยมันจึงเกิดดราม่าอีกครั้งนะครับ ทำให้ผู้คนเนี่ยต่างโจมตีไปที่ YouTube ว่ากำลังปกป้องตัวของ MrBeast อยู่หรือเปล่า การเข้ามาแทรกแซงของ YouTube เอง ส่งผลให้ชาวเน็ตหลายคนไม่พอใจกับการกระทำนี้ครับ ทางด้านช่อง DogPack สี่ศูนย์สี่ นะครับ ก็ยังโดนอีเมลสั่งให้ลบคลิปวิดีโอและเนื้อหาทั้งหมดออกจากช่องเขาซะ ไม่อย่างนั้นจะถูกฟ้องร้อง โดย DogPack สี่ศูนย์สี่ ก็ได้ตอบโต้กลับนะครับ ว่าเขากำลังทำคลิปวิดีโอใหม่และกำลังจะแชร์เรื่องราวเรื่องต่อไปของ MrBeast ก็ต้องมาดูกันต่อว่าเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ จะจบลงยังไง MrBeast หนึ่งในอินฟลูเอนเซอร์ที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดของโลก เจ้าของช่องที่มีผู้ติดตามมากกว่า สามร้อย ล้าน Subscribe ที่มีแฟนคลับอยู่ทั่วทุกมุมโลก และอาจจะมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไกลตัวก็ได้นะครับ เพราะว่า MrBeast เองก็ไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทย และเราเองดูเขาก็เพราะว่าความบันเทิงเท่านั้น แต่บางคนก็มีมุมมองต่อ MrBeast ที่เปลี่ยนไป ว่าเขาใช้การแจกรางวัลเป็นเหยื่อล่อให้กับกลุ่มผู้ชมที่ยังเป็นเด็ก เพียงเพื่อหวังเพื่อเพิ่มจำนวนผู้ชม และต้องการเพียงแค่ยอดวิวเท่านั้น ซึ่งถ้าทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะครับ ก็อย่าลืมมาพูดคุยคอมเมนต์กันนะครับ ขอบคุณที่ทุกคนดูจนจบสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ